วันนี้วันที่เก้ามิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด น้องวาวาตื่นแล้วจ้ะพี่น้อง หมูหน่อยตื่นแล้ว เออ หมูหน่อยหน่อย หมูน้อยๆตื่นแล้วจ้า หมูน้อยตื่นแล้ว จ่มเป็นแล้วจ้า หมูน้อยจ่มแล้วเด้อ ฝากกดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับน้องวาวานำแน่ด้วยจ้า สำหรับคลิปนี้ น้องวาวาง่วงแล้ว ตามืดว่าขึ้นแล้ว อยากนอนแน่ง บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบายเพิ่นอยากนอนแน่งละ ตาบ่ไหวละ